หนึ่งที่อีกหนึ่งความเชื่อกับพิธีไหว้ครูและครอบครูซึ่งเป็นงานประจำปีของสำนักสักยันต์ชื่อดังในจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นพิธีครอบครูก็จะมีลักษณะแบบนี้ให้ได้เห็นกันแทบทุกที่เลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่บางคนไม่มีอาการแบบนี้ก็ก็เป็นไปได้เหมือนกันใช่ไหมน้องใบตอง
ใช่
แต่บางคนอ่ะถ้าแบบว่ามีอาการของขึ้นหนักๆเป็นอย่างนี้เลยคุณผู้ชมฮะที่เห็นอยู่เนี่ยชาวบ้านเขาเรียกกันง่ายๆว่านี่คืออาการของขึ้น
อืม
ของเหล่าบรรดาลูกศิษย์ที่มีลายสักสักยันต์เป็นตัวเลขบ้างเป็นยันต์บ้าง
ค่ะ
ตามที่ต่างๆของร่างกาย
อืม
แสดงท่าทางอากัปกิริยาที่แตกต่างกันออกไปบางคนหัวเราะบางคนหวีดร้องนี่บางคนโอ้ยดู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 
อื้อฮือเฮ้ย
เนี่ย ตัวเกร็งอย่างนี้เลย
โอ้โฮ
โอ้โห
โอ้โฮหวาดเสียว
เอาเอาเอา เนี่ยเขาต้องมีการฉีดดงฉีดน้ำเพื่อให้อาการคลายลงคลายลงนะ
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดขึ้นในพิธีไหว้ครูและครอบครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณสำนักสักยันต์อาจารย์เหล็กดำ
อืม
ในอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์เขาจัดงานเนี้ยเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งงานเนี้ยเขาจัดกันเป็นประจำทุกปีและส่วนใหญ่จะไปตรงกับวันแรงงานแห่งชาติประจำทุกปี
อืม ค่ะ
ปีนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็มาร่วมงานกันเยอะแหละแต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิม
อืม
เขาบอกว่ารู้สึกใจหายเพราะอาจารย์เหล็กดำหรือคุณธนกฤษสิงหะอายุห้าสิบปีเจ้าสำนักเขาได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อปลายปีก่อนอันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับปีนี้เนี่ยก็เลยมีพระครูพิสารอุทัยสารเจ้าคณะตำบลบ้านหีบอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นผู้ที่อาจารย์เหล็กดำเนี่ยให้ความเคารพนับถือท่านเดินทางมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และในพิธีอย่างที่เห็น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านเป็นผู้ครอบเศียรครูให้กับบรรดาลูกศิษย์อีกด้วย
อืม
ค่ะ
ลักษณะการครอบเศียรครูก็เป็นแบบนี้อ่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อความเชื่อของหลายๆคนที่เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยมีการสักยงสักยันต์เรียกได้ว่าเป็นศิษย์มีครู
แบบนี้เลยค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อารมณ์แบบนั้น
อืม
เออหลายคนเขามีความเชื่อแบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครอบเศียรพ่อแก่ ค่ะ
ดารงดารานักแสดงนักแสดง
อืม
คนที่ทำงานด้านศิลปะ
เขาก็จะมีความเชื่อลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ ถูกต้อง คือการครอบเศียรก็เหมือนมีครูบาอาจารย์เนี่ยแหละที่คอยดูแลปกปักรักษาอยู่นะคะ
ค่ะ
มีเศียรพ่อแก่แล้วแต่นะ แล้วแต่ศาสตร์ บางคนก็ครอบเศียรพ่อแก่ ครอบพระพิราบ ครอบพระพิฆเนศ อะไรอย่างเงี้ย หนุมาน เอาว่ากันไปตามความเชื่อความศรัทธา
ทุกสายอาชีพเขาจะมีครูอยู่แล้วไม่งั้น
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
คุณจะเก่งได้ไงถ้าไม่มีครูคอยสอน
อืม ศิษย์มีครู
ถูกต้อง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วคุณน่ะ
ว่าผมไม่มีใคร
โอ๊ย
<chuckles> สงสาร